ต่อไปเป็นบทความ เรื่องเป็นเจ้าคุณ ได้กล่าวปรารภวันกลับมาจากรับพระราชทาน สมณศักดิ์พัดยศเมื่อปีพ.ศ. 2530อันเป็นปีที่ สมเด็จพระบรมบพิตรพระราชสมภารเจ้า ปีพระชนมพรรษา60 พรรษา ข้าพเจ้าเข้าไปรับ มาเป็นอันดับที่60และเป็น พระราชาคณะเฉลิมพระเกียรติมี3รูป ที่อุบลมีข้าพเจ้าที่ภาคใต้มี อาจารย์ มีรูปหนึ่งในทางภาคเหนือเชียงใหม่มีรูปหนึ่งเท่านั้น นอกนั้นเป็นพระราชาคณะอื่นๆพอมาแล้วก็ได้ กล่าวต้อนรับ ปรารภขึ้น ดังจะอ่านให้ฟังต่อไป ท่าน พระเถรานุเถระและท่านสาธุชนทั้งหลาย เนื่องในวันมหามงคลสมัย เฉลิมชนมพรรษา5 รอบ ของสมเด็จพระบรมบพิตรพระราชสมภารเจ้าปีนี้กระผมอาตมา ได้มีโอกาสเข้ารับพระราชทานสัญญาบัตรพัดยศ จากพระองค์ท่าน เพิ่งเดินทางกลับมาถึงเช้าวันนี้วงเล็บวันที่10 ธันวาคม 2530 ในการเดินทางไปรับครั้งนี้ กระผมไม่ได้ถือว่าเป็นเรื่องส่วนตัว แต่ถือว่ากระผมเป็นตัวแทนในนามของชาวประมง30และชาวจังหวัดอุบลราชธานีทุกๆท่าน ซึ่งกล่าวได้ว่าเสด็จพระบรมบพิตรพระราชสมภารเจ้า ทรงมีพระเมตตาพระกรุณาธิคุณ พระราชทานพระราชาคณะเฉลิมพระเกียรติ มาให้ชาวจังหวัดอุบลราชธานี1รูป ซึ่งทั่วทั้งประเทศมีอยู่3รูปด้วยกัน เพื่อรวมทั้งหมด ได้รับพระราชทานสมณศักดิ์ในวันนั้น84รูป แต่ผมขอถวายความคิดเห็นว่า เมื่อเป็นพระราชาคณะแล้ว โดยมากก็นิยมเรียกนามว่าเจ้าคุณ ความเป็นเจ้าคุณนั้นมีกี่ประเภท และใครบ้าง มีสิทธิ์พอจะกล่าวได้ว่าเป็นเจ้าคุณโดยทั่วไปแล้วน่าจะมีอยู่3ประเภทดังนี้ 1. เจ้าแห่งคุณธรรม คือเจ้าคุณธรรม 2. เจ้าแห่งคุณความดี คือเจ้าคุณความดี 3. เจ้าแห่งคุณประโยชน์ คือเจ้าคุณประโยชน์ เมื่อกล่าวโดยพจนัยพ่อแม่ผู้ให้กำเนิด เลี้ยงดูส่งเสริมลูกด้วยความรัก ความห่วงใยปรารถนาดีต่อลูกยอมเสียสละถึงทุกอย่าง แม้กระทั่งชีวิตเพื่อลูก ดังนั้นพ่อแม่จึงได้ชื่อว่าเป็นเจ้าคุณของลูก ที่ลูกก็ต้องเทิดทูนเคารพบูชา กตัญญู หาทางรับใช้ตอบแทนบุญคุณ ของท่านอย่างเต็มที่ พี่ชายพี่สาวก็ ดูแลช่วยเหลือสนับสนุนน้องๆเป็นอย่างดีด้วยความรักความ หวังดีก็ชื่อว่า เจ้าคุณของน้อง ปู่ย่าตายายลุงป้าน้าอา เป็นผู้ที่ มีอุปการะคุณแก่หลานเหลน ท่านเหล่านั้นจึงเป็นเจ้าคุณ ของหลานของเหลน พระอุปัชฌาย์อาจารย์ครูบาอาจารย์ ท่านได้เสียสละกำลังกายความรู้กำลังความคิด บางทีก็ทั้งกำลังทรัพย์ด้วย เพื่อช่วย เหลือส่งเสริมศิษย์ ให้มีความรู้ความฉลาด และสามารถประกอบกิจกรรมต่างๆได้ จึงกล่าวได้ว่าท่านเหล่านั้นเป็นเจ้าคุณของศิษย์ ฝ่ายพุทธจักรผู้ปกครองระดับเจ้าอาวาสขึ้นไป จนถึงเจ้าคณะใหญ่กระทั่งสมเด็จพระสังฆราช ก็นับได้ว่าเป็นเจ้าแห่งคุณของ พระภิกษุสามเณรและพุทธศาสนิกชนทั้งหลาย ฝ่ายอาณาจักรผู้ใหญ่บ้านกำนันสูงขึ้นไป ถึงนายกรัฐมนตรี รวมทั้งท่านผู้ที่เป็นหัวหน้าหน่วยงาน ผู้ทำงานเพื่อเป็นประโยชน์ต่อสังคมทั่วไป จะเป็นโดยตำแหน่งหรือโดยการเสียสละ ด้วยความสมัครใจก็พอจะกล่าวได้ว่าล้วนแต่เป็นเจ้าคุณทั้งนั้น โดยเฉพาะองค์พระประมุขแห่งชาติและสมเด็จพระนางเจ้าบรมราชินีนาถ พระองค์ท่านทรงดำรงอยู่ในทศพิธราชธรรม และคุณธรรมเบื้องสูงอีกมากมาย ทรงบำเพ็ญพระราชกรณียกิจ อีกมากมาย จนเป็นที่ประทับ ตาตึงใจของพระสงฆ์นิกรไทยและชาวต่างประเทศ ซึ่งเป็นที่ทราบกันอยู่แล้วว่า เป็นจอมแห่งเจ้าคุณอันเลิศของประเทศชาติ สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าและเหล่าพระอริย สาวกก็ล้วนแต่เป็นจอมเจ้าคุณ ที่พุทธศาสนิกชน จะพึงทำความเข้าใจเคารพบูชา ตั้งตนไว้ชอบในหน้าที่ สร้างคุณงามความดีเจริญรอยตามท่าน เป็นอันกล่าวได้ว่าความเป็นเจ้าคุณ ที่ทรงไว้ซึ่งคุณธรรมคุณความดี มีประโยชน์ต่อพระพุทธเจ้าศาสนา เราท่านทั้งหลายก็ย่อมมีสิทธิ์ที่จะทำได้ ปฏิบัติได้เช่นเดียวกัน แม้จะเป็นเจ้าคุณนอกทำเนียบแต่ก็อยู่ในขอบเขตแห่งคุณงามความดี ความถูกต้อง ส่วนเจ้าคุณตามธรรมเนียบนั้นที่ทรงพระราชทานไว้ ให้ ก็ขอยกไว้ผิดเป็นพิเศษส่วนหนึ่งต่างหาก ฉะนั้นจึงขอเชิญชวนท่านพุทธศาสนิกชนและชาวไทยทั้งหลาย ได้ร่วมกันปฏิบัติตนเป็นเจ้าคุณ ด้วยการกระทำดี พูดดี คิดดี คิดถูกต้องมีประโยชน์ เหมาะสมกันเถิด ก็จะเกิดเป็นเจ้าแห่งคุณความดีตลอดไป หากมีเวลาก็นั่งพักสงบใจณที่ใดที่หนึ่ง ทำใจให้วางภาระทุกสิ่งไว้สัก10 นาที 20 นาที ฟังเสียงดนตรีแห่งธรรมะ อันมีอยู่ในความเงียบสงัด จะทำให้เกิดความสบายใจเบาใจโปร่งใจ คลายความทุกข์ความกังวลลงได้บ้างตามสมควร ครั้งหนึ่งหลวงพ่อชาเคยสอนว่า เมื่อเราเกิดมาในโลกอาศัยโลกอยู่ ยังต้องเกี่ยวข้องกับโลกและจำเป็นต้องใช้วัตถุที่มีอยู่ในโลก นั่นเอง เพราะเราก็เป็นส่วนหนึ่งของโลก จะต้องพิจารณาดูให้ดี สิ่งต่างๆจำเป็นจะต้องสมมติขึ้นมาเพื่อความสะดวก แก่การติดต่อและการใช้งาน เมื่อเราอยู่ในโลกที่เต็มไปด้วยของสมมติ เราก็ต้องรู้จักสมมติ รับทราบสมมติ ใช้สมมติให้เป็นไม่ดูถูกสมมติและอย่าเห่อเหิม อย่าเห่อสมมติ อย่าลืมสมมติอย่าหลงสมมติ จงรู้จักใช้สมมติ ให้พอเหมาะพอควรแก่หน้าที่นั้นๆหลวงพ่อได้ให้ข้อคิดไว้ว่า เมื่อรู้เท่าทันสิ่งสมมติจนแจ้งชัด วิมุตติก็เกิดขึ้นทันที นั่นคือการรับทราบสมมติอย่างมีสติ สัมปชัญญะอยู่เป็นประจำ มีคำพูดของชาวอีสานอยู่ประโยคหนึ่งว่าเศร้ามีแหง ความหมายก็คำว่าเศร้าก็คือหยุด มีแหงก็คือมีกำลังเรี่ยวแรง รวมความแล้วหมายความว่าหยุดเพื่อให้เกิดกำลังเรี่ยวแรง คือถ้าไม่หยุดก็ยิ่งหมดแรงเป็นคำพูดที่มีความหมายใช้ได้ทั้งคน ทุกระดับชั้น แม้แต่นักปฏิบัติธรรมก็ใช้ได้ สมัยที่ยังเป็นเด็กวิ่งเล่นซ่อนหา ภาษาอีสานเรียกว่าเล่นบักลี่ พอเล่นไปเล่นไปเกิดเหนื่อย ใครคนหนึ่งก็ร้องบอกตะโกนบอกเพื่อนว่าเสามีแห้งเสามีแห้ง แล้วทุกคนก็หยุดพัก พอหายเหนื่อยก็มีกำลังแล้วก็ ค่อยเล่นต่อ หรือเมื่อทำงานเหนื่อยๆก็ต้องหยุดพักสักครู่ จึงจะทำงานต่อไปได้อย่างมีประสิทธิภาพ เพราะมีเรี่ยวแรงเกิดจากการเซาคือหยุดพักมาแล้วส่วนเรื่องของจิตใจก็เช่นกัน เพราะจิตทำงานหนักมาก ทำการนึกคิดปรุงแต่งอยู่ตลอดเวลาแม้เราหลับก็ทำงานคือยังฝันอยู่ ถ้าไม่มีวิธีเศร้าไม่แหงทางจิตแล้วจิตก็จะหมดแรง ขาดกำลังจะนึกคิดไม่เข้มแข็งไม่เบิกบาน เป็นจิตที่แห้งเหี่ยวหดหู่ วู่วามเร่าร้อนกระวนกระวายบางทีก็เหี้ยมเกรียม ขาดความรอบคอบทำอะไรก็มักผิดพลาดบกพร่องเสียหายได้ง่ายๆ เพราะจิตไม่ได้เศร้าไม่แหงนั่นเอง แต่ถ้าเรารู้จักวิธีฝึกหัด อบรมจิตให้จิตได้เศร้ามีแหง เรี่ยวแรงพลังของจิตก็จะมี ความสามารถนึกคิดหรือใช้งานได้ดี ไม่บกพร่องผิดพลาด เพราะจิตใจ ได้ถูกฝึกหัดอบรมมาแล้ว พระพุทธองค์จึงตรัสว่าจิตที่ฝึกดีแล้วจิตที่คุ้มครองดีแล้วนำความสุขมาให้ ดังนั้น ถ้าหากเราจะอบรม ฝึกจิตให้มีพลังด้วยการทำสมาธิตามหลักที่ครูบาอาจารย์ท่านสอน แล้วแต่จะชอบใจอาจารย์รูปไหน ก็ให้ฝึกหรือรับคำแนะนำจากท่าน ให้ทราบวิธีการทำสมาธิ เล็บเศร้ามีแหงทางจิตแล้ว จิตใจก็จะสงบเย็นเข้มแข็งเบิกบานไม่ฟุ้งซ่าน มีความหนักแน่นเกิดขึ้น จากการทำสมาธินั้นๆ พระพุทธองค์จึงตรัสอานิสงส์แห่งการทำสมาธิไว้ว่า 1. เพื่อให้อยู่เย็นเป็นสุขในปัจจุบัน 2. เพื่อให้เกิดญาณทัศนะคือความเห็นแจ้ง ด้วยญาณพิเศษ 3. เพื่ออบรมสติสัมปชัญญะ ให้บริบูรณ์ 4. เพื่อดับ อาสวะกิเลสทั้งหลาย จึงขอเชิญชวน ท่านสาธุชนทั้งหลายรู้จัก ผู้หวังประโยชน์สุข มาร่วมกัน เช่ามีแหงทางจิตกันเถิด เพื่อสร้างกำลังภายในให้เกิด จะเป็นผลให้เกิดความสานติสุข ทั้งแก่ตนเองและแก่สังคม ทั้งจะมีความเข้าใจคำว่าเจ้าคุณดีขึ้น ถูกต้องขึ้น จะได้สร้างตนให้เป็นเจ้าคุณที่สมบูรณ์ตามแบบตามหน้าที่นั้น อันหนึ่งใครจะขอเพิ่มเติม อีกสักนิด เมื่อมีคำว่าเป็นเจ้าคุณ ก็น่าจะมีข้อความที่ตรงกันข้ามว่าเป็นเจ้าโทษ เป็นของคู่กันเหมือนกลางวันกับกลางคืน ซึ่งเป็นเรื่องที่น่าจะนำมาพิจารณาควบคู่กันไปด้วย บุคคลใดจะเป็นผู้ใหญ่หรือเด็กจะเป็นพ่อแม่หรือลูก หลานเหลนจะเป็นอาจารย์หรือลูกศิษย์ จะเป็นผู้ปกครองหรือผู้ใต้ปกครอง ถ้าหากวางตน ทำตนไม่เหมาะสมกับหน้าที่ ไม่รู้จักหน้าที่บกพร่องหน้าที่ หรือทำงานพอเป็นพิธีไม่จริงจังไม่จริงใจความทุกข์ร้อนวุ่นวายก็เกิดขึ้น ความผิดพลาดเสียหายก็ตามมา แทนที่จะมีคุณธรรมกลับมีทุกโทษเวรภัย แทนที่จะเป็นคุณความดีกลับเป็นความเลวร้าย แทนที่จะเป็นคนดีมีประโยชน์กลับเป็นโทษแก่ตนเองและต่อสังคม บุคคลนั้น คุณค่าของความเป็นเจ้าคุณก็หายไป เหลือไว้แต่ความเป็นเจ้าโทษ ชีวิตนี้จะมีประโยชน์อะไร จึงขอฝากชาวพุทธและเพื่อนมนุษย์ทั้งหลาย ให้สร้างคุณงามความดี สร้างชีวิตให้มีราคาด้วยการทำความดีทำความถูกต้อง เหมาะสม ทำคุณประโยชน์เอาไว้มากๆการเกิด โดยการเริ่มตรวจสอบการกระทำคำพูด ความนึกคิดของตนเองเป็นหลักสำคัญ เพื่อแก้ไขปรับปรุงตัวเองให้ดีขึ้นแล้ว จึงค่อยไปแนะนำคนอื่นให้ทำตาม เพื่อจะนำ ความสันติสุขมาสู่มนุษย์และสรรพสัตว์ทั้งหลาย และขอฝากท่านทั้งหลายไว้พิจารณา หาทางสร้างตนเองให้เป็นเจ้าแห่งคุณความดีแต่ไม่ต้องมากเถิดเพื่อเป็นการสดุดี ความเป็นเจ้าคุณของชาวโลกจึงขอฝากคติธรรมไว้ว่า เป็นเจ้าคุณ เป็นเจ้าคุณ ล้นเหลือจนเหนือฟ้า คือบิดรมารดาของข้าหนอ รวมทั้งอิน รวมฟ้ามาไม่พอ ยังเป็นต่อน้อยนิดคิดถึงคุณ ทั้งครูบาอาจารย์ผู้สอนสั่ง เพิ่มพลังวิทยาผาอบอุ่น ทั้งปู่ย่าตายายหลากหลายคุณ เป็นเจ้าคุณแห่งข้ามาแต่เดิม อีกทั้งพระไตรรัตน์พุทธธรรมสงฆ์ ยิ่งเป็นองค์จอมเจ้าคุณที่พูนเพิ่ม ทั้งมวลมิตรญาติโยมคุณต่อเติม พลังเสริมเป็นเจ้าคุณพูนทวี ข้าขอน้อมคารวะพระคุณท่าน ตลอดกาล จำใส่ใจไว้เต็มที่ ยังสำนึกในพระคุณเป็นอย่างดี ชั่วชีวีร่วงลับ จนดับลง ขอเชิญชวนมวลไทยทั้งน้อยใหญ่ มาร่วมใจสร้างความดีเป็นสีส่ง รักษาชาติศาสตร์กษัตริย์ ให้มั่นคง จงดำรง ชีพดีเด่นเป็นเจ้าคุณเถิด หลวงพ่อกิติตดา 4 มกราคม 2531